32 บอกเวลามรณภาพ หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีญาณทัศนะแม่นยำ จึงทำให้ท่านรู้เวลามรณภาพของตัวท่านเอง ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2497 ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพ 5 ปี ท่านจึงได้เรียกประชุมลูกศิษย์ทั้งในวัดและนอกวัดเป็นกรณีพิเศษ ณ ศาลาการประเรียน เพื่อแจ้งให้ทราบว่าท่านจะถึงการมรณภาพในอีก 5 ปีข้างหน้า ซึ่งท่านก็ได้สั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า ภารกิจการงานใดที่ท่านได้ดำเนินไว้ดีแล้ว ก็ขอให้ช่วยกันสานต่อทำภารกิจนั้นๆ ต่อไปเรื่อยๆ โดยอย่าทอดทิ้ง อีกทั้งหลวงปู่ยังได้ชี้แจงโครงการพัฒนาวัดปากน้ำในอนาคต ว่าให้คณะศิษย์ช่วยกันทำต่อไปให้สำเร็จ ซึ่งต่อจากนั้นอีก2 ปี คือในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2499 หลวงปู่ท่านก็เริ่มอาพาธ จากนั้นท่านก็ได้ตัดสินใจเผาศพโยมแม่ของท่าน ในปีพุทธศักราช 2500 หลวงพ่อสุบินแห่งวัดหัวเขา จังหวัดสุพรรณบุรี หรือพระพุทธศาสนาโสพล ที่เคยทำวิชาอยู่กับหลวงปู่ ได้เล่าให้ฟังว่า ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 ซึ่งหลวงปู่ท่านเห็นในที่ว่า ในไม่ช้าท่านจะต้องมรณภาพแน่ๆ ท่านจึงเรียกพระเณรแม่ชีที่ได้ธรรมกายมารวมกันหมดในโรงงานทำวิชา และหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อสุบินอยู่ด้วย จากนั้นหลวงปู่ท่านก็สั่งงานในขณะที่ท่านเอนหลังลืมตาว่า พระเณร ชีปุก ชียานี ตรีทาทองแท้ ให้อยู่ในโรงงาน ทำโรงงาน แต่ชีลูกจันทร์ ต่อไปจะต้องทำงานใหญ่แทนหลวงพ่อ ต้องทำงานนอกโรงงานอย่างโด่งดังที่สุด ใหญ่ที่สุด สายธาตุสายธรรมเขาสั่งอย่างนั้น จากนั้นท่านก็นิ่ง และวันที่2 กุมภาพันธ์ ท่านก็พูดน้อยลง จนกระทั่งวันที่3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 เวลา 15:05 น.ท่านมรณภาพด้วยอาการสงบ 33 พระตายจะเลี้ยงพระเป็น ก่อนหลวงปู่มรณภาพ ท่านสั่งไว้ว่าอย่าเผาศพท่าน เพราะท่านบอกว่า พระตายจะเลี้ยงพระเป็น ให้คอยดูต่อไป เพราะจะมีคนไปทำบุญสวดพระอภิธรรมร่างของท่านเรื่อยๆ และเขาก็จะไปทำบุญที่วัดปากน้ำ ซึ่งก็เป็นอย่างที่หลวงปู่พูดไว้ไม่มีผิด คือปัจจุบันวัดปากน้ำเจริญรุ่งเรืองมาก มีสิ่งปลูกสร้างเพื่องานพระพุทธศาสนาจนแน่นขนาดทั่วทั้งพื้นที่ มีเจ้าภาพไปทำบุญที่วัดปากน้ำไม่ขาดสาย ซึ่งปัจจุบันมีคนจองเป็นประธานกฐินพระราชทานล่วงหน้านานถึง 454 ปี นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก ซึ่งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ท่านได้เมตตาเล่าว่า ทางสมาคมศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำได้เป็นผู้ริเริ่มทำตรงนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนจองเป็นประธานเอกในการถวายภาพพระกฐินพระราชทานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ในปัจจุบันมียอดผู้ที่จองเป็นประธานเอกยาวนานไปจนถึงปีพุทธศักราช 3008 คือจองล่วงหน้านานถึง 454 ปี ซึ่งผู้จองคนล่าสุด ซึ่งจะได้เป็นประธานเอกในพุทธศักราช 3008 เป็นแม่ชีภายในวัดปากน้ำ ชื่อว่าแม่ชีปัทมาวงศ์สุนทร ซึ่งผู้ที่ได้เป็นประธานเอกในปีที่ผ่านมา วงเล็บ พุทธศักราช 2554 คือนายชนะกาญจนวัฒน์อายุ 65 ปี นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่จองเป็นประธานเอกล่วงหน้านานถึง 37 ปี และสำหรับปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในปีพุทธศักราช 2554 นี้ จะนำไปสมทบทุนจัดสร้างพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ที่จะมีพิธีสมโภชในปีพุทธศักราช 2555 อีกทั้งจะมีคณะพระธุดงค์มากถึง 1,500 รูป เดินธุดงค์อัญเชิญรูปหล่อทองคำแท้ของหลวงปู่วัดปากน้ำขนาดเท่าครึ่งขององค์จริง จากวัดพระธรรมกายไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ ระหว่างวันที่ 2-6 เมษายน พุทธศักราช 2555 เพื่อไปประดิษฐานณวัดปากน้ำภาษีเจริญด้วย 34 ชื่อรอดแต่ไม่รอด วิชาธรรมกายเป็นวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หายสาบสูญไปหลังจากพุทธปรินิพพานประมาณ 500 ปี ซึ่งหลวงปู่ท่านได้ปฏิบัติธรรมอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และค้นพบขึ้นมาใหม่ วิชานี้มีคุณวิเศษอันไม่มีประมาณ และได้สร้างความอัศจรรย์ให้กับวงการพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก หากคนไม่ได้มาปฏิบัติ หรือไม่ได้มาเห็นอานุภาพกับตาตัวเองจริงๆ ก็จะเชื่อได้ยาก เช่น วิชาการระลึกชาติ การรู้วาระจิต การดับเดือนดับดาว การปัดลูกระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การรักษาโรคเป็นต้น ซึ่งความมหัศจรรย์อันไม่มีประมาณนี้ ทำให้คนที่ไม่ได้มาศึกษา มักจะกล่าวหาว่า หลวงปู่อวดอุตริมนุสธรรม ทั้งๆที่คำว่าธรรมกาย ก็มียืนยันไว้ในพระไตรปิฎกอย่างชัดเจนหลายแห่ง แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่หวั่นไหว และยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังทำการสอนและเผยแผ่วิชาธรรมกาย จนกลายเป็นที่ยอมรับ และมีคนหันมานับถือศรัทธาท่านเป็นจำนวนมหาศาล แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่รู้สึกไม่พอใจหลวงปู่ ถึงขนาดพูดเหยียดหยามถึงขั้นรุนแรงว่า ใครอยากไปเป็นอสุรกาย จงไปเรียนธรรมกายที่วัดปากน้ำ ซึ่งข่าวนี้ก็ได้ทราบถึงหลวงปู่ จึงทำให้ท่านพูดว่า คนเช่นเราไม่ใช่ไร้ปัญญา ชั่วก็รู้ ดีก็เห็น เราจะฆ่าตัวเราเองเพราะความปรารถนาทำไม ที่เขาพูดหาว่าเราอย่างนั้น บางคนคงจะไม่รู้จักคำว่าธรรมกายมีอยู่ที่ไหน หมายเอาใคร เขาอาศัยความไม่รู้มาว่าเราผู้ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อผู้ไม่รู้มาติเตียนเรา ความไม่รู้ของเขาจะลบล้างสัจธรรมของพระพุทธศาสนาได้อย่างไร ถ้าจะกลบก็กลบได้เพียงชั่วคราว ไม่ช้าดวงแก้วของพระพุทธศาสนา ก็จะเปล่งรัศมีให้ผู้มีปัญญาเห็นด้วยสายตาของตนเอง ด้วยความที่มีคนไม่เข้าใจหลวงปู่หลายเรื่อง จึงทำให้เกิดเหตุการณ์อันไม่คาดคิดขึ้น คือเกิดอาชญากรรมขึ้นในวัด ซึ่งวันนั้นพระกมลศิษย์ที่ถูกใจของหลวงปู่ในด้านเทศนา ใช้ปฏิภาณและด้านปฏิบัติชั้นดี เทศนาหัวข้อธรรมเกี่ยวกับพระกรรมฐาน ซึ่งหลวงปู่ก็ฟังอยู่ด้วย และเมื่อเทศเสร็จแล้ว ในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนก็ต่างแยกย้ายเตรียมกลับที่พักของตน แต่ทันใดนั้นเอง มีผู้ร้ายเข้ามาลอบสังหารหลวงปู่วัดปากน้ำที่หน้าศาลาการประเรียน ขณะที่หลวงปู่กำลังออกมาจากศาลาเพื่อกลับกุฏิ โดยผู้ร้ายได้ใช้ปืนยิงหลวงปู่ ทำให้กระสุนถูกจีวรท่านทะลุ2 รู และผู้ร้ายก็เอาปืนยิงนายพร้อม ซึ่งเป็นอุปถากผู้ติดตาม ทำให้กระสุนถูกปากนายพร้อมทะลุแก้ม เป็นแผลสาหัสแต่ไม่ถึงแก่กรรม ครั้นหลังจากที่จับผู้หญิงได้ ชื่อนายรอด แต่หลวงปู่ท่านก็เมตตาไม่ถือโทษโกรธ ไม่เอาเรื่องเอาความอะไรเลย แต่เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีด้านกฎหมายไม่ยอม จึงกราบเรียนหลวงปู่ว่า ต้องเป็นไปตามกฎหมาย เพราะหากไม่ทำตามกฎหมาย อีกหน่อยกฎหมายจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นนายรอดที่ลอบยิงหลวงปู่ก็ติดคุกอยู่นาน จนกระทั่งถึงกำหนดวันที่นายรอดจะต้องออกจากคุก ซึ่งหลวงปู่ท่านได้เห็นในที่ และทักขึ้นว่า วันนี้นายรอดออกจากคุก แต่จะไม่รอด ซึ่งก็จริงๆ คือเมื่อนายรอดออกจากคุกมาแล้ว ก็โดนคู่อริยิงตายทันที นับจากนั้นชื่อเสียงของหลวงปู่ก็โด่งดังขึ้นไปอีก จนมีศิษยานุศิษย์หันมาให้ความเคารพนับถือท่านอย่างล้นหลาม แต่คนไม่ชอบท่านก็ยังมีอยู่ จึงทำให้มีคนลอบวางยาพิษหลวงปู่ โดยแอบใส่ในภัตตาหารของท่าน แต่หลวงปู่ท่านก็เห็นในญาณ ท่านจึงรู้ล่วงหน้าก่อนทุกครั้ง และถ้าสำรับอาหารไหนมียาพิษ หลวงปู่ท่านจะเอาช้อนเงินจุ่มลงไปเพื่อพิสูจน์ให้ดู แล้วช้อนเงินก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำทันที ตรงนี้ปู่ผงน้องชายที่เป็นอุปถากของหลวงปู่ เคยเล่าให้น้าองุ่นฟังว่า มีครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านไม่ยอมบอก อยู่ๆก็บอกแค่ว่า ให้เอาอาหารในสำรับไปทิ้ง ทำให้อุปถากนึกเสียดายไม่ยอมทิ้ง เลยเอาไปวางไว้ก่อน แต่พอดีมีหมาแมวมากิน ทำให้หมาแมวตายทันที หลวงปู่จึงตำหนิ พร้อมทั้งพูดว่า ในสำรับมันมียาพิษ สิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือ ผู้ที่แอบลอบวางยาพิษเพื่อทำร้ายหลวงปู่ ไม่เคยทำสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว อีกทั้งยังไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลวงปู่มีชื่อเสียงขจรขจายเลื่องลือขึ้นไปอีก คือดังอย่างไม่ต้องโหมโรง ทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ จนมีแต่คนบอกว่า หลวงปู่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริง แต่หลวงปู่กลับบอกว่า ธรรมกายต่างหากล่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกายแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่ปู่ผงเล่าให้น้าองุ่นฟัง ในช่วงหลวงปู่ทำวิชาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองว่า อยู่ๆก็มีลูกระเบิดตกลงกลางวงฉัน ทำให้ทุกคนตระหนกตกใจกันมาก แต่หลวงปู่ท่านก็นิ่งๆ และบอกว่า ไหนให้ลองเอาระเบิดลูกนี้ไปพิสูจน์ดูซิว่า มันด้านหรือเปล่า ซึ่งปรากฏว่ามันไม่ด้าน จึงเป็นเหตุทำให้เกิดความฮือฮาและแปลกใจกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชว่า แล้วทำไมมันถึงไม่ระเบิด ซึ่งปู่ผงก็บอกว่า ก็บุญและอานุภาพวิชาธรรมกายละสิ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ และหลังจากนั้นวิชาธรรมกายก็ได้เผยแผ่อย่างกว้างไกลขึ้นไปอีก จนมีผู้หันมาสนใจนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกันมาก และเข้าถึงพระธรรมกาย จนเกิดพยานทางศาสนาขึ้นอย่างมากมาย และกลายเป็นที่ยอมรับ มาอย่างยาวนานนับตั้งแต่บัดนั้น ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่า หากวิชาธรรมกายของหลวงปู่เป็นของเทียม คือไม่ใช่ของแท้ หรือไม่ได้ประกอบด้วยเหตุและผล หรือไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติแล้ว ถึงแม้จะโด่งดังได้ ก็โด่งดังเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วก็จะดับไปในที่สุด แต่ตรงกันข้าม วิชานี้กลับสืบทอดกันมาเป็นมรดกอย่างช้านาน อีกทั้งอย่างรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ทำให้มีผู้สนใจ และปฏิบัติธรรมตามอย่างท่าน มายาวนานกว่า 95 ปีแล้ว เริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช 2460 ซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่บรรลุธรรม ค้นพบวิชาธรรมกาย จนถึงปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2554